ให้หิวเหรอ ฮะ เดี๋ยวเอาไปให้ แป๊บนึง เออ เออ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  รอรอรอ เดี๋ยวอาหารไม่ขึ้นมาให้นะ อันนี้ไม่กินเลยเหรอลูก ไม่อร่อย อันนี้ น้องแมวกินเหลือหมดขึ้น อ่ะไก่ไข่กินไปก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวอาหารไม่ขึ้นมาให้อีกเดี๋ยว น้องๆกินอาหารเช้า ร่วมกับแมว ที่บ้านค่ะ เนี่ยพอเช้าๆเขาก็ เนี่ยจะเล็ดลอดมาจาก หลังคา เนี่ยค่ะประมาณช่องพวกนี้ค่ะเป็นช่องโหว่ ตามหลังคาก็เข้ามานอนอาศัยหลบแดดหลบฝนบ้าง แล้วก็ เห็นแมวเราก็แบ่งอาหารให้กินทุกวันนี้ก็ แบ่งให้เขาทุกวันนะคะ